เรื่องของผิวพรรณที่ดูดีและตึงกระชับนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงนะครับต่างก็ให้ความสำคัญไม่แพ้กันครับรวมถึงปายเองด้วยนะครับวันนี้นะครับปายจะพาทุกท่านนะครับมาตรวจสุขภาพผิวแบบพรีเมียมที่ใครๆก็สามารถจับต้องได้ครับที่ศูนย์ผิวหนังและความงามสถาบันสุขภาพและความงามไตรยาครับส่วนโปรแกรมจะมีอะไรกันบ้างนั้นตามไปไปเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณปลายน้ำชานะคะวันนี้ดูแลคุณปลายค่ะ
โอ้โหปายเดินมาเนี่ยนะครับบรรยากาศค่อนข้างที่จะเป็นกันเองแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆเลยนะครับคุณน้ำชา
ใช่แล้วค่ะคุณปลายเพราะศูนย์ผิวหนังและความงามไตรยาของเรานะคะจะเน้นการดูแลในรูปแบบ Personalized ด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยมีความปลอดภัยสูงภายใต้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางค่ะ
โอเคเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวพาไปไปพบแพทย์เลยได้ไหมครับคือพอดีว่าอยากจะตรวจเต็มทีแล้วครับว่าสุขภาพผิวหน้าหรือว่าไปควรจะทำอะไรบ้างครับคุณน้ำชา
ยินดีเลยค่ะเดี๋ยวเชิญพบคุณหมอด้านนี้นะคะ
ได้เลยครับ ด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะครับปัญหาสุขภาพผิวต่างๆก็ตามมาเช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยต่างๆนะครับ Ulthera นะครับถือว่าเป็นนวัตกรรมนะครับที่จะช่วยยกกระชับผิวให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและที่นี่นะครับได้รับรางวัลถึงห้าปีซ้อนในการใช้หัว Ulthera มากที่สุดครับและเอาเป็นว่านะครับ Ulthera นั้นดียังไงเดี๋ยวไปจะพาไปเจาะลึกกับคุณหมอกันตามไปมาเลยครับ ครับและตอนนี้นะครับไปได้อยู่กับคุณหมอภัทรานะครับแพทย์ผิวหนังและความงามที่ศูนย์แห่งนี้นั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอตอนนี้ครับไปได้ยินมาว่านะครับว่า Ulthera เนี่ยได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับที่ไตรยาอยากให้คุณหมอแนะนำนิดนึงครับว่า Ulthera นี่ดียังไงครับคุณหมอครับ
คือตัว Ulthera เนี่ยข้อดีก็คือไม่ต้องทำบ่อย ทำแค่ครั้งเดียวเนี่ยอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง ปี แล้วก็ทำครั้งหนึ่งก็คือยกกระชับได้ดีกว่าตัวอื่นๆนะคะ นอกจากยกกระชับแล้วเนี่ยก็ยังช่วยเรื่องของริ้วรอยตื้นๆ โดยเฉพาะบริเวณรอบดวงตาหรือว่าช่วยเรื่องของยกคิ้วได้ด้วยนะคะ ก็จะช่วยเรื่องหนังตาหย่อนได้นิดหน่อย ก็เลยทำให้คนไข้เนี่ยค่อนข้างนิยมกันค่ะ
ครับแล้วก็ก่อนที่ไปจะมาทำเนี่ยไปจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับก่อนที่จะเข้าทำในส่วนของ Ulthera ครับ
ปกติแล้วเนี่ยคนไข้เนี่ยก็จะได้รับการพูดคุยแล้วก็พบคุณหมอก่อนเพื่อประเมินใบหน้าเนาะแล้วก็อาจจะดูเรื่องของอาการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าการดูแลหลังจากที่ทำการรักษาไปต่างๆแล้วแล้วก็ดูความต้องการของคนไข้ด้วยว่าเออต้องการการรักษาแบบไหนสะดวกมาบ่อยไหมหรือว่าเหมาะกับการรักษาแบบใดหลังจากนั้นก็จะไปที่เครื่องของอาการประเมินสภาพผิวหน้านะคะ Visual Scan เพื่อดูอาจจะดูเรื่องของปัญหาที่คนไข้กังวลแล้วก็ สำรวจดูว่ามีปัญหาอื่นๆอีกไหมที่ที่มีพร้อมกันแล้วก็อาจจะแก้ไขไปพร้อมกันค่ะ
ครับคุณหมอครับ นอกจาก Ulthera แล้วเนี่ยยังมีการยกกระชับแบบรูปแบบอื่นอีกไหมครับคุณหมอครับ
คืออย่างที่บอกว่าเออเราจะต้องมีการประเมินคนไข้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นนอกจากเครื่อง Ulthera แล้วเราก็ยังมีเครื่อง Sublime อีกเครื่องหนึ่งที่ช่วยยกกระชับได้ดีไม่ต่างกับ Ulthera มากนักเพียงแต่อาจจะเหมาะกับกลุ่มของคนไข้คนละกลุ่มกันนิดหน่อยค่ะเราก็จะต้องจัดการให้กับคนไข้หรือว่าออกแบบให้กับคนไข้แต่ละคนอาจจะรูปแบบที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์แล้วก็ความกังวลของคนไข้นะคะ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ นอกจากการยกกระชับนะครับที่ศูนย์ผิวหนังและความงามไตรยา ยังให้บริการรักษาหลุมสิว ผิวเรียบเนียน กับเครื่อง e-matrix ที่จะจบทุกงานผิว หลุมสิวตื้นขึ้น ผิวใสอย่างเห็นได้ชัดมากกว่าเดิมครับ และถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของขนตามจุดต่างๆของร่างกาย ที่นี่ก็มีบริการ Gentle Yag Laser เลเซอร์กำจัดขนที่หยั่งลึกถึงราก เพิ่มความขาวเรียบเนียนอย่างตรงจุดด้วยล่ะครับ ปัญหาผิวพรรณไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กหรือปัญหาใหญ่ แต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วนะครับก็ไม่ควรที่จะปล่อยผ่านนะครับ ที่นี่ศูนย์ผิวหนังและความงาม สถาบันสุขภาพและความงามไตรยาครับ เรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัย และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะคอยดูแลคุณได้อย่างดีที่สุดเลยละครับ